และผู้ที่ได้รับรางวัลวัยรุ่นชายยอดนิยมได้แก่ ปราชญาเรืองโรจน์ค่ะ
สิงโตค่ะ
สิงโต นะครับแต่ว่าวันนี้น่าเสียดายนะฮะ
ค่ะ
สิงโตติดภารกิจนะครับมาร่วมงานในวันนี้ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเขาไม่มาเขาส่งใจมาแล้วก็ส่งคลิปมาด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไปฟังสิงโตกันครับ
สวัสดีครับ ผมสิงโตปราชญานะครับผมก่อนอื่นเลยขอขอบคุณนะครับ Kazz Magazine Kazz Award นะครับผม แล้วก็แฟนคลับทุกๆคนนะครับ ที่โหวตให้สิงห์เป็นวัยรุ่นชายยอดนิยมแห่งปี ซึ่งจริงๆแล้วตัวเองไม่ได้สิงตัวสิงห์เองเนี่ยไม่ได้คิดว่ายังอยู่ใน category ของความเป็นวัยรุ่นนะครับผมก็อายุก็ 26 แล้วอะไรเงี้ยครับ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะครับผม แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่สามารถมารับรางวัลได้ด้วยตัวเอง ยังไงก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเจอกันในรอบหน้านะครับ
นี่นะคือวัยรุ่นชายยอดนิยมของเราน้องสิงโต
ยินดีด้วยนะคะ
สำหรับรางวัลหนุ่มปังแห่งปีนะครับผม
คุณ
ปราชญาเรืองโรจน์ครับผม
ครับผมสำหรับรางวัลนักแสดงชายยอดนิยมนะครับ ได้แก่
ใครครับ
คริส พีรวัสครับ
ยินดีด้วยนะคริส พีรวัตร
ยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีพี่คริสด้วยนะสวัสดีครับนะฮะรับ trophy ไปเรียบร้อยนะครับผม
ค่ะ
นะครับ
ครับผม ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณ Kazz Magazine มากๆเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าพวกเรา GMMTV นะครับมีโอกาสได้ร่วมงานกับ Kazz Magazine เนี่ยน่าจะบ่อยที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่ได้มาร่วมงาน Kazz Award นะครับก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นทุกๆ ครั้งเลยนะครับผมทั้งพี่ๆทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแทนพี่ๆน้องๆ GMMTV ทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็ วันนี้พี่สิงห์ไม่ได้มาด้วยแต่ก็ฝาก ครับ ครับ ฝากขอบคุณมาด้วยเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
และรางวัลคู่จิ้นแห่งปีนะครับ
ครับผมเอาละครับ
ได้แก่
ขอแสดงความยินดีกับพี่คริสพีรวัตรครับ แล้วก็พี่สิงโตปราชญาครับผม
ยินดีด้วยนะครับคริส พีรวัตรและสิงโตปราชญานะฮะกับรางวัลคู่จิ้นแห่งปี
คริสรับรางวัลแทนสิงโตนะคะ สิงโตไม่มาแต่ว่าอยู่ในใจเสมอมาค่ะ
ครับผมนะ นะครับให้คริสนะครับกล่าวอะไรเล็กน้อยนะกับรางวัลนี้แทนพี่สิงโตด้วย
ครับผม ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่า ตั้งแต่ทำงานมา 5 ปีนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ขึ้นมาคนเดียวนะครับ ก็จะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะครับ จริง ๆ อยากจะวิดีโอคอลหาพี่สิงห์เลยนะครับ แต่แบโมแล้วนะฮะ ครับผม ก็ขอขอบคุณแฟนๆนะครับที่ยังคงอยู่กับเรามาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็คอย support ทั้งคริสแล้วก็พี่สิงห์นะครับ จริงๆ วันนี้พี่สิงห์ติดภารกิจจริง ๆ นะครับเขาก็อยากจะมาขอบคุณทุกๆคนตรงนี้ด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณภรรยานะครับ ขอขอบคุณสมุนเจ้าป่าด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณยูยูด้วยนะครับผมยังไงก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆสำหรับรางวัลนี้ครับขอบคุณแคสด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผมนะฮะคู่จิ้นแห่งปี
ค่ะ คริสและสิงโตค่ะ